คุณผู้ชมครับพบกับรายการพี่หมีพูดได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำวิดีโอ reaction ครับผมก็กับตัวอย่างที่เพิ่งจะมาเลยของ Marvel Studio นะ กับ Shang-Chi and the Legend of Ten Rings นะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมสนใจนะ เพราะว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ชาวเอเชียนะครับในจักรวาลของ Marvel นะครับผมก็จะเป็นยังไงจะดึงดูดให้ผมอยากไปดูหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะกลายเป็นลูกเมียน้อยนะไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะ แต่ผมนี่สนใจมาก เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าเขาจะมีอะไรดึงดูดให้คนอื่นๆเขาสนใจเหมือนผมได้บ้าง ขอใส่เครื่องช่วยฟังก่อนนะครับผม นี่นะครับเป็นของ Sony อยู่ในเหมือน ปารา ศาลาจีนสักที่หนึ่ง นี่นะครับลูซี่ลิวนะครับเป็นชางชี ฝึกหมัดฝึกหมัด สมัยก่อนมั้ง โอ้ วิดพื้นนะครับ
I gave you 10 years to live your life.
วอเพลง <laughs> เป็นคนรับรถเหรอ นี่อควาฟีน่านะฮะเป็นเพื่อนกัน
And you did that
อ่ะเมื่อกี้เห็นเหลียงเฉาเหวยนะนี่เหลียงเฉาเหวยข้างหลัง นี่จะเป็นลูกศิษย์ของเหลียงเฉาเหวยหรือเปล่า โอ้ นี่มีเล่าถึงตอนเด็กๆ
I trained you.
ฉันฝึกแก
So the most dangerous people in the world couldn't kill you.
โอ้โหหุ่น กันยายนนี้ ฮะ
It's time for you to take your place
เป็นลูกชายเห รอ
by my side.
อันนี้เขารับบทเป็นแมนดารินนะ สำหรับเหลียงเฉาเหวยเนี่ย
That's not going to happen.
ตัวอะไรวะน่ะ โอ้ โอ้ลายาหรือเปล่าเมื่อกี้ เหมือนลายาเลย
Outrun who you really are.
ว้าก็ดู CG หน่อยนะ
Who are you?
ก็ดูมีอะไรเยอะนะ นี่เทนลิง โอ้
Hold on, everybody!
<laughs> speed เร็วกว่านรก <laughs> ตีนก่ายวะ โอ้โห ยับยุยี่
We make a good team.
<laughs> 2 กันยานะครับผมในโรงภาพยนตร์ก็ถือว่าน่าสนใจนะมันดูมีอะไรเยอะแยะเลยนะแต่ CG ที่ผมเห็นก็ดูแบบดังโดดๆอยู่นะแต่ว่าแต่ตอนนั้นจริงๆอาจจะเนียนกว่านี้นะแต่ว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจเพราะว่าอย่างเนี้ยอย่างชางชีเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าเป็นลูกชายของแมนดารินเหรออาจจะเป็นลูกเลี้ยงหรือเปล่านะฮะแมนดารินนี้เป็นแมนดารินจริงๆนะไม่ใช่แมนดารินตัวปลอมเหมือนใน Iron Man 3นะ
No.
ที่เป็นคิงส์ลีย์เล่นนะ ไอฉากฝึกต่อสู้เนี่ยท่ามกลางหิมะเนี่ยผมนึกว่า 300อ่ะเออเพราะมัน slow slow ด้วยใช่ไหมเออแวบแรกคิดไปถึงฉากนั้นเลย มีตัวละครตัวหนึ่งอ่ะไอฉากที่มันแบบใส่ผ้าคลุมเขียวๆใส่งอบเนี่ย ผมนึกว่ารายา <laughs> พอเห็นมีโอคาฟีน่าด้วยใช่ไหม เออก็น่าสนใจน่าสนใจสำหรับ Official Teaser ตัวแรกของ Shang-Chi and the Legend of Ten Rings นะครับผม เดี๋ยวก็ขอไปศึกษาประวัติเพิ่มเติมก่อนว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ตัวหน้าจะเป็นอะไรมีเปิดเผยในเรื่องเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมก็ จะทำ reaction ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับจ้า